สตูไวน์แดงเป็นเส้นสุภาพโปรตีนข้างในเนี่ยจะใส่ไส้เนื้อแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็มีไส้กรอกโชริโซ่ชีสนะครับ
ข้าวเหนียว
สังขยา
แล้วก็มีไข่ดาวแดงพอเวลา
อืม
ขนมสังขยา
เสิร์ฟเราก็จะมีซอสสตูไวน์แดงราดทับไปเวลาเสิร์ฟ
จ้า
เป็นแซนด์วิชโปรตุเกสราดสตูไวน์แดงเมนูที่สอง
แบ่งมาจากนี้ อันนี้แบ่งมาจากอันนี้
สปาเกตตี้ทะเลซอสหมึกดำตัวซอสหมึกดำเนี่ยต้องสั่งพิเศษเลยนะครับเอามาผัดกับตัวสปาเกตตี้เราต้องโรยผิวเลมอนกินแล้วนี่สดชื่นมากมันจะมีรสอมเปรี้ยวนิดๆโอ้อร่อยมากเลยครับตัวนี้
อืม มันทานแล้ววางช้อนไม่ลงจัดเต็มมากเรื่องของซีฟู้ด
ไข่ตุ๋น
ครับผม
เอาไปเมนูที่สามจ้ะ
ต้มสับปะรดกระดูกอ่อนโบราณโขลกกะปิหอมแดงกับพริกไทยเม็ดแล้วก็ต้มกับสับปะรดที่โครงอ่อนนะครับแล้วก็ให้มันเปื่อยเลยสดร้อนๆชื่นใจครับ
คล่องคอแล้วสดชื่นมากๆไปน้ำพริกไข่ปูที่จ้า
คัดไข่ปูแท้ๆมาเลยนะครับมาโขลกกับกระเทียมพริกขี้หนูต้องเป็นพริกขี้หนูสวนปรุงรสด้วยน้ำมะนาวแท้น้ำปลาดีนะครับน้ำตาลนิดนึงนะครับกินกับผักสดต่างๆอร่อยจริงๆครับ
จ้ะ จ้ะ วัตถุดิบต่างๆที่นำมาใช้คัดเลือกจากที่ดีที่สุดของแหล่งต่างๆต้องมารับประทานเมื่อเรามีอาหารหลากหลายขนาดนี้แล้วแล้วก็น้ำพริกไปแล้ว
นิ้วเป็นแผลยังไม่หาย
เครื่องดื่มต้องแชร์ริ่งกันด้วยจ้ะ
ชาอูหลงออร์แกนิกชาไทยมรกตเอเมอรัลด์ไทย
ปลาดุก เมื่อกี้แม่กินข้าวเหนียวกับปลาดุกด้วย
เป็นชาออร์แกนิกจากไร่ของเราเองอยู่ดอยแม่สลอง
ปลาดุกกระดุกกระดิก
แม่สลองมาแล้วนะครับ
อยู่ดอยแม่สลองเป็นชาระดับส่งออกอันนี้เป็นน้ำส้มกะปิโซดาน้ำส้มกะปิตัวนี้ก็สั่งพิเศษมากินแล้วชื่นใจครับ
ปลาดุกกระดุกกระดิก เออเด้อ เมื่อกี้แม่กิน แล้วเราก็กินหัว
ร้านเปิดกี่โมงรับจัดเลี้ยงได้กี่คนจ๊ะ
โอ้ร้านเปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนะครับ
ปลาดุกกระดุกกระดิก
จ้ะ
ปิดวันจันทร์รับจัดเลี้ยงนี้ได้ห้าสิบคนเจ็ดสิบคนสบายมากครับ
หรีดขอการันตีให้คาซาโดซาลิวเป็นอร่อย
อ่ากินปลาดุกด้วย
เชิญมาได้ที่คาซาโดสลิวตั้งอยู่ที่ย่านตลิ่งชันถนนแก้วเงินทองซอยแก้วเงินทองยี่สิบหนึ่งโทร
หันหัวมางี้
กับ เอ ไอ เอส
ปลาดุกปลาดุก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ เอ ไอ เอส ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้านะคะคาซาโดซาลิวเพียงคุณแค่ใช้ เอ ไอ เอส Point หนึ่งคะแนนคุณจะสามารถแลกรับ
แลกรับส่วนลดค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อรับประทานที่ร้านสั่งกลับบ้านหรือ Delivery ตรงกับทางร้านตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่
เนื้อนุ่ม
สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อืม ตรงท้องมัน
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา
เอาไม้ออก
แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีดูทีวีกด
อู้หู ไม้อย่างยาวดูดู
สามสิบสาม ดูมือถือกดสามพลัสขอขอบคุณแฟนๆรายการที่รับชมลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ
ไม้ออก
อร่อยเลิศกับอีตี้ในชื่ออีตี้เย่าผิงฉังต้องกินค่ะ
ข้าวซอยงาดำเข้มประโยชน์ทุกคำหอมงาดำอร่อยมาก
หางมัน รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พริกหนุ่ม <laughs> จิ้มพริกหนุ่ม อืม <laughs> อืม อืม